ตัวใหญ่มากเลย
อ่ะก็สวัสดีครับ รู้ไหมนี่คืออะไร แมงป่อง เขาผมเขาว่าเขากินได้อะผมก็จะมาลองกิน อันนี้ไม่เคยกินนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะกินให้เด็ดเด็กหางออกก่อน เขาบอกหางมันก็กินได้นะ แต่กูกลัวตายมากเลย เปลือกมันแข็งอะ ไม่มีเนื้อเลยนะ มีแต่รสชาติ โอเค เขาบอกก้ามก็กินกินได้ แล้วก็มีเขี้ยว เราจะเอาเขี้ยวมันออกก่อน กลัวกลัวแบบโดนพิษมัน มันมีข่าวนะที่กินแมงป่องแล้วตายคนตายก็มีนะ แต่ว่าเราก็ต้องคอยระวัง เราไม่อยากคิดแล้วก็ เอาส่วนที่มันมีพุงมีพิษ เขาบอกมันไม่มีพิษหรอก แต่เราก็เรามัดระวังก็ดี เขาบอกกินได้ทั้งตัว โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน เริ่มจากก้ามก่อนเลยกัน มันจะเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆก้ามปู อืม ไม่มีเนื้อเลยวะก็บอกมีเนื้อ ดูนะว่ามันมีกล้าม อือหือ อือหือ อือ กล้ามมันแบบแข็งมากอ่ะ มันไม่กรอบเหมือนกระดองแบบ มันเหนียว นี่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 มีเนื้อ เนื้อมันไม่ไม่นุ่มเหมือนเหมือนปูนะ มันจะแข็งแข็ง อือหือ พูดง่ายๆว่ากินทั้งเปลือกไม่ได้แน่เลยเปลือกแข็งเกินมันจะมีเนื้อหน่อย อืม อืม อือหือ กินยากกินเย็นจริงๆ แต่รสชาติที่เขาเกลือกับอันนี้ดีนะ ขนมันยังอยู่ที่ก้ามอยู่เลย เราจะฉีกก้ามมัน ฉีกไงวะ อือหือ มัน อืม เนื้อมันก็พอมีนะ นิดนึง อือหือ แทบจะแบบโป่งเลยอะ โคตรมันแข็งมาก อือหือ มันแข็งมาก อืมเดี๋ยวลองดู นี่นี่แกะแล้วแกะแล้วแกะแล้วนี่เนื้อมันเนื้อมัน จะมาลองดูว่าเนื้อมันอร่อยป่ะ อือหือแทะอย่างกับปูเลยวะ อืม รสชาติเนื้อมันแบบลุยๆอ่ะ ลุยๆ ตรงนี้ส่วนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดู จะผมจะค่อยๆกินทีละอัน อืม ส่วนที่กรอบก็กรอบจริงอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่มีเนื้อ เดี๋ยวเราจะมากินทองทอง เฮ้ย อันนี้มีเนื้ออืม อืม ไม่มีเนื้อ ขาผมจะไม่กินนะ ไม่อยากกิน แกะออก แกะขาออก ขามันแข็ง เขาบอกว่ามันกินได้ทั้งตัวแหละ แต่ผมเคี้ยวไม่เข้า โอเค ตอนนี้เนื้อมันก็ปูออกมาอย่างนี้นะ เอ๊ะ มันเหมือนแมลงทอดเหรอ อืม อารมณ์เดียวกับแมลงทอดเลยว่ะ แบบอารมณ์เหมือนตั๊กแตนอะ อืม ส่วนนี้ก็อร่อยอยู่นะ รุ่ยๆเหมือนเนื้อ เนื้อ ถ้าเทียบกับเนื้อปู เนื้อปูแบบ อร่อยกว่า แต่เขาบอกว่าอันนี้มันมีไข่ด้วย ดำๆนี้น่าจะเป็นไข่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาแกะ แกะดูกัน อันนี้ส่วนหัว ส่วนหัว โอ้โห ส่วนหัวก็แข็งอยู่อ่ะ อืม มัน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  เดี๋ยวจะลองฉีก ฉีกออกมา นี่เลย ส่วนท้องนี่ แน่นอนจริง นี่เลย ส่วนท้อง โอ้โห นี่เลยส่วนท้อง ขมขมอ่ะ มันจะมีกลิ่นแบบ เหมือนแมลงทอดแหละ แต่แบบ มันขมอ่ะ อือหือ โอ้ ไม่ไหวว่ะ อันนี้ผมซื้อมาตัวละสามสิบบาทนะครับ ก็เอามาลองกิน แต่เปลือกคงเคี้ยวไม่เข้าอ่ะ ผมก็จะอาศัยแทะฟันแทะเนื้อเนี่ยนะ อืม หมด หมดเนื้อแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นไข่หรืออะไร เราก็ไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นไข่แมงป่อง แต่ท้องมันก็จะเป็นแบบมันๆ อืม ก็โอเค รสชาติก็ ถ้าสรุปเลยรสชาติเรื่องรสชาตินะ ส่วนที่เป็นก้ามกับช่วงหัวนะโอเคเนื้อมันแบบรุ่ยๆเหมือนคล้ายๆเนื้อปูอ่ะแต่มันจะแข็งกว่าแข็งกว่าเนื้อปูนะ ส่วนช่วงท้องเนี่ย รสชาติแบบ มันๆแล้วมันก็ออกขม มันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมก็คือแบบ ไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมก็แค่เอามาเก็บลองกินแค่ครั้งเดียวแค่นั้นนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ